หนูก็ต้องบอกก่อนนะคะ หนูใครรักยังไงหนูก็รักค่ะ แต่ในส่วนตรงนี้ก็ต้องแยกประเด็นกันนะคะ
อืม ครับ
หนูต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะ
อืม
หนูอยู่ในส่วนของหนู
ครับ
พี่ตั๊กอยู่ในส่วนของพี่ตั๊ก และเอกสารทุกอย่างหนูได้มอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
อา
บอกกับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
อืม
หนูเชื่อว่าตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการทุกอย่าง
ครับ
อย่างถูกต้องแน่นอนนะคะ
อืม
ตอนนี้คนเขาเชื่อว่าเมียหรั่งเป็นมือขวาของแม่ตั๊กมีอะไรจะชี้แจงไหมครับ
คือสำหรับหนูหนูทำงานในส่วนของหนูเนาะเดี๋ยวนี้นะพี่นะเดี๋ยว
ครับ เออยังรักแม่ตั๊กไหมความรู้สึกกับแม่ตั๊กณวันเนี้ยจะไปเยี่ยมกันไหม
ใช่ได้ไปเยี่ยมบ้างไหมคะ
หนูก็ต้องบอกก่อนนะคะ หนูใครรักยังไงหนูก็รักค่ะ แต่ในส่วนตรงนี้ก็ต้องแยกประเด็นกันนะคะอ๋อตอนนี้ก็คือหนูยังต้องอยู่ใน
อืม ครับ กระบวนการอยู่
มาหลักฐานเอาหลักฐานมาให้อะค่ะแต่ถ้าวันไหนหนูแบบพร้อมที่จะบอกหนูจะบอกพี่ๆเลย
อืม ครับ ครับใช้ชีวิตยังไง 2อาทิตย์ที่ผ่านมา
ดราม่าขนาดนี้ใช่
ไปแล้วนะคะพี่ชาถามเรื่องรถหรู
คำถามสุดท้ายแล้วนะ
อ่ะ
ครับเรื่องรถหรูแม่ตั๊กเขาไปฝากเราไหมฮะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอความรู้สึกหนูเลยเนาะสำหรับหนูตอนนี้ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่รู้สึก
อืม อืม อืม
เพราะหนึ่งลูกค้าหนู คนที่เขาเคยติดตามหนูอยู่แล้ว
อืม
แต่สำหรับวันเนี้ยทุกคนมีความรู้สึกหมดแหละค่ะแต่ทุกหนูก็ยังจะต้องเดินหน้าต่ออย่างมีสติและใช้ชีวิตให้มีคุณภาพขึ้นมากกว่าเดิม
อืม ครับ
ผิดถูกยังไงทุกคนที่ติชมหนูหนูรับไว้หมดเลยแต่วันเนี้ยอย่างที่หนูบอกค่ะว่าหนูมาให้เป็นพยานหนูนำข้อมูลทุกอย่างที่หนูรวบรวมทั้งหมด
อืม อืม ครับ อืม
มาให้แล้ว และถ้าวันไหนหนูพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพิ่มหนูจะแจ้งพี่ๆทุกคนเลยว่าพี่หนูวันนี้หนูพร้อมจะบอกทุกอย่างแล้วนะข้อมูลทุกอย่างเลยส่วนในตอนเนี้ยหนูเองยังไม่ได้มีข้อหาอะไรเพราะว่าทางตำรวจเรียกหนูมาเป็นเพื่อพยานในเรื่องของกรณีห้างเพชรทองเคเรนโกหนูก็ให้หนูก่อน
ครับ ครับ อา ครับ อืม
ดูคอยคำถามเดียวหนูกับพี่ตั๊กต้องบอกแบบนี้นะคะ
อืม
หนูมีคอนเทนต์ในแบบของหนูแกมีคอนเทนต์ในแบบของแกหนูส่วนใหญ่ถ้าติดตามหนูคอนเทนต์ของหนูก็คือจะเป็นคอนเทนต์หนูอยู่ป่าอยู่เขาหนูจะเป็นคอนเทนต์อีกสไตล์หนึ่งเขาก็จะเป็นคอนเทนต์อีกสไตล์หนึ่งก็หนูก็จะไม่ได้มีการปรึกษาส่วนหนูก็จะมีการคิดคอนเทนต์ในรูปแบบของหนูเอง
ครับ อืม อืม
ค่ะ
เคยชี้แนะกันไหมบอกว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมอันไหนผิดอันไหนถูก
คือตรงนี้หนูต้องบอกก่อนว่าตัวหนูเองก็มาทำงานในส่วนของหนูแล้วแล้วก็คือของแก
ค่ะ
อืม
เนี่ยคือก็เป็นกระบวนการของแกที่แกจะต้องตัดสินใจในส่วนตรงนั้นค่ะ
ค่ะมีอะไรเครียดไหมคะเจอดราม่าขนาดนี้
ครับ
หนูต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะหนูอยู่ในส่วนของหนูพี่ตั๊กอยู่ในส่วนของพี่ตั๊กและเอกสารทุกอย่างหนูได้มอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
อืม ครับ อา
บอกกับทางเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
อืม
หนูเชื่อว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการทุกอย่าง
ครับ
อย่างถูกต้องแน่นอนนะคะ
อืม
ตอนนี้คนเขาเชื่อว่าเมียหรั่งเป็นมือขวาของแม่ตั๊กมีอะไรจะชี้แจงไหมครับ
คือสำหรับหนูหนูทำงานในส่วนของหนูเนาะเดี๋ยวนี้นะพี่นะเดี๋ยว
ครับ เออยังรักแม่ตั๊กไหมความรู้สึกกับแม่ตั๊กณวันเนี้ยจะไปเยี่ยมกันไหม
ใช่ได้ไปเยี่ยมบ้างไหมคะ
หนูก็ต้องบอกก่อนนะคะ หนูใครรักยังไงหนูก็รักค่ะ แต่ในส่วนตรงนี้ก็ต้องแยกประเด็นกันนะคะ
อืม ครับ
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวพี่จ๋าเดี๋ยวหนู
อืม
อาจจะ
ต้องไปส่งพี่ทนายแล้วยังไง
ได้ไปเยี่ยมเขาบ้างไหมฮะ
อ๋อตอนนี้ก็คือหนูยังต้องอยู่ในหนูในมาหลักฐานเอาหลักฐานมาให้อะค่ะแต่ถ้าวันไหนหนูแบบพร้อมที่จะบอกหนูจะบอกพี่ๆเลย
กระบวนการอยู่อืม ครับ ครับ
นะพี่นะเดี๋ยววันนี้หนูขอตัวก่อนหนูขอบคุณพี่มาก
โอเค ครับขอบคุณมากครับ
มีการ
นะ